เออก็คุยตอนนั้นแหละคุยคุยว่าแบบว่า
อ่ะ
อะไรเงี้ยแบบ ยังอยากได้มันอยู่หรือเปล่าอยากแบบว่าเออ มันจะได้มาเล่นกับเราพวกเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
เสร็จแล้วเหรอ นี่
อย่ารีตอมอนะไฟเอ็มเข้าไม่ได้นะ
เอาจริงเหรอ
ใช่เหรอ
ครับ
จะได้ออกเลย
อ่า
เออเฟี้ยวว่ะ
ขี้เกียจเล่นอยู่พอดีเหรอ
เฮ้ย
ถ้าบางออกผมพร้อมโดดกันนะ
เฮ้ยเมื่อไหร่จะเฟสสามสักทีว่า
อีกเจ็ดแปดวันครับผม ถามเอาคำตอบไหมหรือว่าถามเฉยๆอ๋อโอเคเจ็ดแปดวันเพราะว่ามันมันเมษาใช่ไหม
เอาคำตอบดิ เออ
ไหนพี่เทนมีเรื่องอะไรขุ่นเคืองใจเหรอ หึ เรื่องที่ว่าไม่เล็กแล้วไม่ใหญ่อะ
อ๋อ
กลางๆอะ
คือคืนไหนวะคืนคืนที่ไอ้หลอเขาไอ้กหลอเขาเข้าแล้วดิ
ครับ
ไอ้จออยู่ว่าตอนนั้นวันที่เราคุยคุยกับไอ้โอเวอร์อยู่เรื่องเรื่องไอ้จับเงาปะไอ้ไอ้ที่เราส่งเอาเอานั่นอะ
อยู่ครับอยู่อยู่
ตอนคืนปะใช่ปะตอนนั้นอะ
ผมอยู่ อ่ะใช่ครับ
ไอ้ตู้อะมันมาคุยกับพี่ว่าแบบว่า มันอยากมาอยู่กับพวกเรา
ตู้
จริงใช่เหรอ
ใช่ เออมันอยากคุยมันอยู่กับพี่แต่ตอนแรกคือพี่จะชวนไปนานแล้วอยู่ดูไว้อะ
แล้วเพราะอะไรถึงอยากมาพี่
ตั้งแต่อยู่ เอ็น ที อาร์ คือมันบอกว่าถ้ามันทำ มันทำตามคำพูดที่คือพี่ฝากเอาไว้ว่า ให้มันอะพา เอ็น ที อาร์ ได้ตั๋วสักใบหนึ่ง แค่นั้นก็พอแล้ว
พี่ไปคุยกับมันมันมาคุยกับพี่ล่าสุดเหรอ
เออก็คุยตอนนั้นแหละคุยคุยว่าแบบว่า
อ่ะ
อะไรเงี้ยแบบ ยังอยากได้มันอยู่หรือเปล่าอยากแบบว่าเออ มันจะได้มาเล่นกับเราพวกเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
แต่เหมือนตู้จะมีปัญหาคนในแก๊งแล้วปะ
ไปนะ
ไม่ชัวร์ว่ะ
ไม่แต่ว่าแต่ว่าตู้มัน
เหมือนจะแบบ
จะออกจากแก๊งนั่นจริงๆเหรอแล้วพี่กอดเขาไม่ไม่ว่าอะไรเหรอว่าผมมันให้ของเขาเขามันเอามันเอาของมาเยอะเหมือนกันนะ
ของจากใคร
จากพี่ก๊อตอะไรเงี้ยที่เขาเปิดกระชาเท่าไหร่เท่าไหร่เขามาให้มันอะ เขาจะเขาจะว่าอะไรเปล่าวะ
อ๋อเซกอตเหรอ
ใช่แต่ก๊อตอะพี่ก๊อตอะพี่ก๊อตซิล่า
นี่พี่ก็ไม่รู้ว่ามันไปคุยกันยังไงว่า แต่ถ้าไอ้ตู้ออก เอ็น ที อาร์ คงแตก
ใช่ผมว่างั้นนะเหมือนกัน
อืมใช่เพราะว่าเหมือนมันแบบว่ามันเป็นแบบ
พี่ชายครับฝากคันนี้คืนพี่สิริด้วย
ครับ
ครับ
ได้ได้เลยครับผม
เพราะว่าตอนเนี้ยมันก็ไม่มีคนนำแล้วนะ
ใช่
ใช่เพราะว่า
ยังเงียบ
มันก็เหมือน
เอาเอาตรงๆพี่อะพี่อยากได้มานานแล้วไอ้ตู้อะ
เละเทะเลย
แล้วแล้วเหมือนกับว่าตอนนั้นมันมันเกี่ยวกับว่าไม่อยากดึงคนมีแก๊งเข้าใจปะ
ผมว่าบังก็เก็บไปคุยกับไอ้เฉินบ้างเพราะว่าสุดท้ายแล้วผมก็โอเคกันหมดแหละมั้ง
อืมใช่
ไม่หรอมึงเคยมึงเธอเราทะเลาะกันไม่ใช่หรอ
อืม
ไม่ไอ้มันมันเฉพาะมีบางคนอ่ะมีบางคน
ใช่ผมก็เคยไม่ผมผม
บางคน
ที่ทะเลาะกันอ่ะก็ต้องไปคุยกับพวกคนนั้นคนนั้น
เออแต่ผมผมไม่ได้โกรธอะไรมันหรอกผมไม่ได้โกรธอะไรมันเอาตรงอะแต่มันมีอยู่ครั้งหนึ่งไงตอนนั้นผมแบบว่าตอนนั้นผมไม่มีที่ไปใช่ไหมแต่ผมก็ไม่ได้กะจะไปไหนหรอกไม่ได้กะจะไปไหนเลยอ่ะ กะจะอยู่แบบอันนี้ไปก่อนอยู่คนเดียวใช่ไหมแล้วทีเนี้ย ตอนนั้นชมตั้งแต่ชมพูอยู่ เอ็น ที อาร์ แล้วอ่ะ ยังยังยังไม่ได้มาอยู่ไว้คือ ตอนนั้นที่ผมไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าคุยอะไรกับชมเลยนะอยู่ๆไอ้ตุ้มมาเดินบอกว่าเฮ้ยเจ๊ ไอ้หรอผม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 ไม่เอานะก็คือแบบประมาณว่าถ้าผมแบบมาไอ้ผมว่าเผื่อ ชมพูจะเอาแบบผมเข้า เอ็น ที อาร์ ตอนตอนแต่ตอนนั้นอะตั้งแต่พี่ที่พี่พี่ตอนนั้นพี่ไม่ได้อยู่แล้วอะพี่เทนแล้วนั่นแหละมันคิดว่าผมจะเข้าไป
อ่าฮะ
เอ ที อาร์ มาขอเข้ามั้งแต่คือแบบผมก็ไม่ได้กะจะเข้าตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะไม่ได้กะตอนที่ตู้มัน
เออ ว่า อยู่บ้าน
แบบว่ายืนหนึ่งอะตอนนั้นอะ มันมันก็พูดกับชมไงว่าเอ้ยไม่ไม่เอาไม่
อ่าฮะ
อ๋อข้างเคยจกปูนเหรอเอออยู่ไหนอะ
เอาไม่เอาไอ้หล่อนะ ไม่เอาไอ้หล่อนะอะไรประมาณเนี้ย
อืม
มันมีติดใจผมแค่เรื่องนี้แหละ
เออกลับบ้านดิกลับบ้านมาดิ อืมอืม
เรื่องเดียวเลยอะ
แต่ไม่รู้ว่าสล็อตในแก๊งเราจะยิงยังไงเว้ยว่าเรา
แต่ว่า
มันมันมันจะล้นไปป่ะบังหรือยังไง
ไม่ไม่ไม่คือไอ้สล็อตแก๊งอะเคยคุยกันแล้วว่าแบบว่าสมมติว่าสภาเขาขยายสล็อตอะ
อืม
เป็นสามสิบ
อ่า อ่า
เราก็จะขึ้นแค่ประมาณยี่สิบ
ก็
แต่จะยิงแค่ยี่ห้าถูก
ห้า
แต่ตอนนี้สล็อตมันยังไม่ขยายไง
เรา ใช่ใช่
ใช่
แต่ก็ไม่ได้รีบอะไรแค่มาคุยกันไว้ก่อนอะ
ครับ
แต่แตกแน่ไอ้ตู้เห็นมันบอกว่าถ้ามันจะเฟสสามถ้ามันได้ตั๋วมันจะออก
มันก็เหมือนทำแบบว่าสุดทางแล้ว ผมก็เหนื่อยละมั้งมันเหนื่อยมันอะผมว่ามันเหนื่อยมันแหละ
เออ พี่ฝากไว้อย่างนั้นแหละ
อืม
มันไม่มีคนนำไง
เพราะเพราะไม่รู้ดิมองว่าเสี่ยก๊อตเหมือนแบบเป็นผู้ใหญ่ในนั้นแต่ว่าเขาคุมไม่อยู่
ใช่แต่ไม่ได้เป็นคนคุมใช่ไหมใช่ครับ
เขาคุมไม่ได้ ใช่คนฟังคนทุกคนมันฟังไอ้ตู้ไง
พูดตรงๆเว้ยพี่เคยคุยกับไอ้ตู้เราตอนนำมันแล้วว่ามันนำมันนำคนไม่ได้
อืมก็พี่เคยบอกแล้วไม่ใช่เหรอ
เออมันนำคนยากนำไม่ได้
พี่เคยบอกแล้ว
มันมันใจร้อนด้วยเหรอพี่แบบว่ามันใจร้อนอะน่าจะเป็นแบบว่า น่าจะมีคนสั่งมันอีกทีหนึงอะน่าจะน่าจะดีกว่า
เออถ้ามีคน
ก็ต้องแนวแบบบางตอนเราเราอยู่โนโตกันอะ แนวนั้นอะเหมือนลองไปอีกทีหนึ่งอะ
ใช่ใช่
แต่ก็ต้องดูสล็อตสภาอีกเว้ยตอนนี้มันมีคนยี่สิบเอ็ดป่ะวะ
ยี่สิบเอ็ดครับ
สุดแก๊งมียี่สิบห้า
ใช่ครับผม
คาเมลอนยี่สิบห้าบีซีเท่าไหร่วะ
ยี่สิบห้าที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าเนี่ยแหละ
บีซียี่สิบห้า
ไม่ชัวร์โอเวอร์ยี่สิบสอง
ถ้าเราขึ้นยี่ห้าจะมีคนเล่น
โอ้ยี่สิบสองเหรอ
ใช่โอเวอร์ยี่สิบสอง
กับเราเหรอ
ที่โอเวอร์แม่งโคตรไม่เหมือนเดิมเลยวะผิดหวังสัตว์ มันไม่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 ใช่เรื่องเข้าเมืองนะ
ก็จะให้คนในประเทศ
เรื่อง
ของมัน
เออกูว่าเรื่องใน
ไม่แล้วผมลองคุยถามผมถามไอ้มืดแล้วนะมืดบอกว่าชุดเก่ามันหายหมดแล้วบางมันเป็นชุดใหม่กันหมดแล้วไง
การตีอะแม่ง
รูปแบบมันแล้ว
เป็นเจนใหม่เหรอ
ระบบมันเปลี่ยนไปหมดใช่เจนใหม่หมดแล้ว คนเก่าๆแทบไม่เหลือแล้ว
แล้วยิ่งเอาใครเอาเฮียคอมไบเข้าไปเฮียเออชิบหาย
ไอ้ตอนอะนะใช่ไหม
เออพวกไอ้ตอดอะ
ไมเนอร์อะไรพวกเนี้ย
ส่วนมากจะเป็นพวกคอมไบใช่ไหมครับที่เข้าไปอยู่อ่ะ
ใช่คอมไบเก่าเก่าไปอยู่หลายคนอยู่
เออ
ตอนนั้นมันเขาสนิทกันมั้งเขาอยู่แลนด์เดียวกันอะ
ที่แต่ก่อนชุดเก่าโอเวอร์แข่งกว่านี้เยอะ
มาถึงเรื่องตีอ่ะพี่
อ้าวชิบหายแล้วไง
สิริฟังได้เปล่าวะเนี่ย
โยนมาขนาดนี้โยนมาขนาดนี้
เมื่อวาน
<laughs>
เมื่อวานลุยเกียร์เลยไอปีเตอร์เลย
<laughs>
ใช่เหรอ
เหมืออะมีเหมืออะอืมถามเก่งนักโดนนะ
ถามจังเหรอ ถามจัง
ชวนไปไหนมาเมื่อกี้พี่เทงเขาจะมีเรื่องคุยด้วยเออ
ตอนคุยเรื่องอะไรอ่ะ
ก็ว่ากลับมาคุยบ้านก่อนแล้วขับออกไปเฉยเลย
พี่เด่นบอกว่า
อ๋อไม่มีอะไรหรอกแค่แบบไอ
เลือดกูไม่เต็ม
คือพี่อะ คือบางอะไปเห็นไอ้หลอ ทำงานใครก็ไม่รู้ ก็เลยจะมาถามคุยแบบ
ฮะ
ใช่ว่าล่าสุดเราคุยเรื่องที่แบบว่า ถ้าเกิดทะเลาะกันไปแล้วอะจำได้ปะล่ะ
อืม ดีนะ
ก็ออกทั้งคู่ไง จบจบ
ไม่ใช่คือไม่ได้อยากให้ออกแค่แบบว่าเอ้ยใช่ใช่ชมพูหรือเปล่า
ใช่
ผมสีนี้สีสีคล้ายกันพอไปใกล้เอามันเป็นสีขาว
ไม่หมายถึงจอยบอกว่าถ้าทะเลาะกัน
อ๋อ
ไม่ได้ล้อแค่แบบเอ้ยใช่ชมพูหรือเปล่าที่เป็นไอ้หลอไปทำงานด้วยอะไรเงี้ย
ไฮไลท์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 
ใช่ใช่
เออ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอ
โอเค
น่าคนผิด
คนขับก็ไม่ใช่ผมหรือเปล่าอ่าจำคนผิดอาจจะหมวกเหมือนกัน อาจจะเป็นแบบว่าหมวกดำเสื้อขาวกางเกงขาวรองเท้าขาว
อ๋อ
เข็มขัดดำอย่างนี้ป่ะ
นั่นน่ะใช่แหละ
เออ
<laughs> ใช่เลย
พูดขนาดนี้ก็น่าใช่แล้วล่ะ
<laughs>
เลยพูดคิดจริงด้วย
เออ
ไม่ไม่ไม่
<laughs> ตึงไปแล้วล่ะหลุดไปแล้ว
คิดอยู่คิดอยู่
คนนี้แกล้งไม่ได้นะ ไม่ใช่พูดดีๆจะจะมีแบ็คแจ็คมาก็เล่นไพ่แล้วดิอย่างเงี้ย
อืม
จะมาแล้วเหรอ
ทำอยู่
ชีเรียบร้อยเราจะไม่เจอหน้าชมพูกันแล้ว
เล่นอีกหรือเปล่าเนี่ย
แบ็คแจ็คที่มัน
ว่านะ
ไพ่อะ
อำลาวงการ
แอบดูไพ่เจ้าได้ปะใช่ไหมแบ็คแจ็ค
ไม่น่าไม่น่าดูได้แล้วเขาทำใหม่
อันนี้ดูไม่ได้แล้วเหรอ
แบบนั้นมันโกงไป
ต้องมีปลอมตัวไปเล่นกันบ้างอ่ะเหมือนตอนนั้นนะ
เออ
เห็นเป็นคนยังไงวะ เห็นเป็นคนติดการพนันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
<laughs>
เฮ้ยใครล่าสุดโดนโดนแบนไปวะเจ้านาย โหดวะ
นักร้องเหรอ
เจ้านาย
โดนไปแดงเลยวะ
เขาทำอะไรอ่ะ
ใช้บั๊กเพื่อหาผลประโยชน์
อะบักไงอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่จอนลองไปจีเหล็กแล้วถีบแล้วจีใหม่ดิ
ได้เหรอ
ได้พี่โดนใบเลยนะ
ได้เหรอจะทำได้เหรอ
ทำได้ไม่รู้เขาแก้ยัง
แต่ปูนทำไม่ได้นะถีบอะใช่ปะปูนทำ
ก็มึงลองแล้วสินะ
ไม่ใช่ผม
ไม่ได้แล้วถีบ
ถ้ามึงพูดขนาดนี้มึงทำใช่ไหม
ผมเคยเห็นคนทำ แล้วผมก็แจ้งไป
ไม่เหล็ก
อ้าว
คนหนึ่ง
มันถีบได้นี่ไอ้ตรงฝาเปิดรถอะ มันถีบแล้วมันจีอีกอันนึงได้
อ๋อถ้านั้นมันปกติปะขีดไปฝาจี้ออกมา
เออ มันไม่ได้ไม่น่าเป็นไรมั้งอันนั้นอะ
ไม่ไม่มันถีบรถอะได้เลยผมเคยเห็นคนหนึ่ง
จีบประตูประตู ไม่แต่ถ้าไปจีบไปตรงที่จีเหมือนเดิมแล้วจีเรื่อยๆยืนจีชิวๆอ่ะ
อ่านั่นแหละ
อ๋ออันนั้นอย่างนั้นก็ทำได้เหรอ
ใช่ใช่
ไม่ได้ไม่เคยว่ะ
ทำไม่ได้ห้ามทำ
ไม่เคยลอง
ไม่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 รู้ว่าไม่เคยทำ
ผมเคยเห็นคนชื่อขนมมาทำ
ลองเลยลองไปดูเลยก็ได้จริงไหม
ที่มันเคย
ใช่เหรอ
แล้วเป็นเป็นไงบ้าง
ส่งเหล็กเราเยอะๆอะ
ใช่เหรอ
อ๋อคือจีเสร็จก็ถีบตรงนั้นตรง
ไม่ถ้าทำงาน
เออ
เดียวนะ
ก็ไวแหละก็
มาตั้ง
ได้เห
ไวกว่า
นานแล้ว
รอวะ
นะแต่
มาตั้งนานแล้ว
ไออันนี้ไม่รู้เลย
ไม่แต่พวกอุปกรณ์อะไรเงี้ยมันทำได้มันแบบว่าที่ประที่คุณประตูรถประตูรถที่มันให้เนี่ยให้หลุดอะมันจะจีคุณประตูรถได้ต่อเลยเนี่ยไม่รู้มันคือบั๊กหรือเปล่า
อันนี้ไม่รู้ แยกชิ้นมาจีได้อีก
แยกชิ้นแยกชิ้น
แต่ตอนนี้ทำอะไรดีว่าง
ตะปูเนี่ยเธอไปแล้วคอนเซปต์เราวันละร้อยถุง สิบวันก็พันถุงแต่สองคนรวมกันก็สองพันถุงพอดี เอาเลยปะ
ไม่เอาจอนไปก็ได้
เออเดี๋ยวเราพี่จอนไปพี่จอนยืมรถหน่อยได้ไหม เก็บปูนเองอ่า
เอาเลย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  ตามสบาย
พี่ใช้รถผมนะรถผมคันนู้นอ่ะ
ซ่อมด้วยนะ
Everything you know is in your mind.